เอามาได้เอาอันกราบครูบาอาจารย์พร้อมกันเด้อมาเนี่ยเอากราบเอามาเนี่ยประธานในพิธีไปจุดธูปจุดเทียนให้เฮาประนมมือไว้เด้อบัดนี้เด้อเอาพร้อมแล้วบอกบัดนี้เอาพร้อมแล้วกราบว่าพร้อมกันเด้ออิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิชยามะอะระหังสัมสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
จงมาเป็นอุปนิสัย จงมาเป็นพลปัจจัย ได้แก่พระนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทิน
บ่เอิ้นนั่งละ อ่า
ยันเมื่อไต่
เอาขึ้นมาบ่ได้แล้วมั้ง
ว่าได้แล้วว่าไปเลยเด้ว่าไม่ก็ได้ว่าเนี่ย ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกทันสลีอันทิวรังอายาจาถาสันติทาสันตาปรสักขสาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
คือจะทุกวันศีลละ
บ่บ่บ่อย่างครับมันติดซื่อๆติดแล้วก็แล้วมันติด
ใส่
โอเค
บ่ได้อันนั้นที่ไหน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันมหามงคล คล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพวรางกูล ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย หกสิบ ในวันนี้จะได้ แสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่อง สุจริตธรรมกถา ว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ให้สุจริต เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศล บุญราศีของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญธรรมสวนามัย คือบุญที่ได้จากการ ฟังพระธรรมเทศนาเพื่อน้อม นำพระธรรมคำสั่งสอนของ สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าไปเป็นเครื่องนำทางในการพัฒนาชีวิตและสังคมต่อไปตามสมควรแก่เวลา การพัฒนาทุกอย่างเริ่มต้นที่การพัฒนามนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เป็นศูนย์กลางของการพัฒนา ดังคำกล่าวที่ว่า พัฒนาชาติให้เริ่มที่ประชาชน พัฒนาคนให้เริ่มที่จิตใจ และจะพัฒนาอะไรก็ให้เริ่มที่ตัวเราก่อน นั่นก็คือการพัฒนาประเทศชาติ เริ่มจากการพัฒนา ประชาชนให้เป็นที่ ให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ทั้งนี้ เพราะประชาชนที่พัฒนาดีแล้วย่อมกลายเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมทุกภาคส่วนให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน สิ่งสำคัญในการพัฒนาสังคมอยู่ที่การพัฒนาคนให้เป็นสัพพบุรุษ คือเป็นคนดี คนดีคือคนเช่นไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนดีก็คือคนที่เกิดมาบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก ดังพระบาลีที่ว่า ไสยถาปิภิกขเว มหาเมโค สัพพสัสสานิ สัมปาเทนโตเป็นต้น แปลความว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อเมฆฝนตกลงทำให้ข้าวกล้าเจริญงอกงาม ย่อมตกเป็น ย่อมตกเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากฉันใด คนดีเมื่อเกิดในตระกูล ย่อมเกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่คนเป็นอันมากฉันนั้น นั่นบุคคลชื่อว่าไม่ทุจริตต่อหน้าที่ เพราะเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่ไปในทางที่มิชอบด้วยกฎหมาย และหลักศีลธรรมหมายถึงเขาไม่ใช้อำนาจหน้าที่ไปในการแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเอง หรือคนอื่นในทางที่ผิดกฎหมาย และผิดทำนองครองธรรม ประโยชน์ในที่นี้หมายถึง ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือสิทธิอื่นใดที่ไม่สมควรได้มา แต่ก็ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ จนกระทั่งได้มาตามต้องการ นี้เรียกว่าการทุจริตต่อหน้าที่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนต่อไปว่า ณตังทุจริตตังจเร แปลความว่า บุคคลไม่ควรประพฤติธรรม คือหน้าที่นั้นให้ทุจริต ทั้งนี้เพราะการทุจริตต่อหน้าที่ ก็เหมือนสนิมที่กัดกร่อนชีวิต และสังคมให้พังพินาศไปในที่สุด ชีวิตของบุคคลผู้บกพร่องต่อหน้าที่ ละเว้นหน้าที่และทุจริตต่อหน้าที่ ก็ย่อมมีความอ่อนแอเสื่อมโทรม อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ได้ล่มสลาย เพราะภัยจากภายนอกเพียงอย่างเดียว หากแต่บาปทุจริตของประชาชนอันเป็นสนิมภายใน ก็มีส่วนสร้างความอ่อนแอให้กับอาณาจักรนั้นๆ จนต้องล่มสลายเมื่อภัยจากภายนอกมาลุกลาน ข้อนี้สมดังพุทธพจน์ในธรรมบทที่ว่า อายสาวะมะลังสมุทิตัง เป็นต้น แปลความว่าสนิมเกิดแต่เหล็ก ย่อมกัดกินเหล็กฉันใด กรรมที่ตนทำไว้ย่อมนำเขาผู้ไร้ปัญญาไปสู่ทุคติฉันนั้น เมื่อเราประพฤติศีลห้า ทำตามศีลห้า ทุกอย่าง ศีลห้าก็จะรักษาเรา เราจะไปเกิดภพชาติใด ศีลห้าก็ย่อมส่งผลให้เรานั้น ได้มีสุขภาพร่างกาย ก็คือการไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ประทุษร้ายสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ทรัพย์สินของเราที่เราเคยบริจาค หรือว่าทรัพย์สินของเราที่เราเคยทำบุญทำทานไป หรือมีสิ่งใดก็จะไม่มีใครมาลักขโมยของเรา ก็คือศีลข้อเทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพ แห่งบุญกุศลราศีที่ได้บำเพ็ญไว้ด้วยดีแล้ว จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยอำนวยพรให้สาธุชนทุกท่าน สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้สุจริต และมีชีวิตที่ประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่วมธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวะอันตรายทั้งปวง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จสมดังมโนรสที่มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในสุจริตธรรมกถา พอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ โพธิตา สาธุ ธรรมะตู้จริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธรรมะสุธรรมตา สาธุ ความเป็นธรรมมีจริงของพระธรรม สาธุ สังฆสุปฏิปติ สาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมพระเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์พระเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สรณังคตา ข้าพเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมพระเจ้า พระสงฆ์พระเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุบาสิกาเมเสติง ภิกขุสังฆัสสะสมุตตา ข้าพเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่สุด เอตังสรณังอาคมะ สัพพะทุกขาปมุจจเต เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งข้าพเจ้าคือพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาภาลังเจริญยหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ข้าพเจ้าจะประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง พุทธานิสรณังเสวะ ทาคินิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด กาเยนะวาจานวเจตัสสวา พุทเทกุกัมมังปัจจตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตัง อารันตะเรสังวริตุวะพุทเท กาเยนะวาจานวเจตัสสวา ธัมเมกุกัมมังปัจจตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอัจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุวะธัมเม กาเยนะวาจานวเจตัสสวา สังเฆกุกัมมังปัจจตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุวะสังเฆ
มันก็คือยังบ่เข้า
จ้ะ
ไปนั่งเลยนั่งนั่ง
ถวายสังฆทานให้รับพร ถ้าพระพระท่าน
ถวาย เอาวางนะโมพร้อมกันเด้อถวายพระเขาได้ไปเด้อ โอ้ยประจักษ์หันพระพุทธพันพระพุทธ แปลนะพุทธ เอาพระเขาพุทธเดินละ วางนะโมพร้อมกันเด้อไปเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อิมัง ผู้ใดจับพระเขาเลยนะ จับบาตรไว้ จับไปพุ่นไปไป จับไปจับจับ จับไปพุ่น
เมื่อวันพระจึงจับหลายอย่างเข้าวัด
เอาจับเขาไปแล้วไปได้จับบาตรไว้คนนี้
เอานั่นฝาที่ออกห้องตรงนี้ เอาฝาที่ออกห้อง ฝาที่ออกเออถวายพระเราออก
เอา เราพ่อมันบอก เอามาเนี่ย อิมานิมายังพันเต
มานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยา กานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา จันตุสัมภะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง ปัจจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ลังอิเมนาปุญญกรรมเมนะอุปัจจยคุณุตตาราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยตากาปิยมะนังสุริโยจันทิมารา วันตานาราปิจาพระมมาราจอินทาจตุโลกปาราจเทวตายาโมมิตามนุสาจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสตา ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปาเปทโวมะกังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักิปังสุรเปเจวตันุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวายถาชาโตภะเวภะเวอุจุกิตังสติ วิริยมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาธิปาวาโลนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม จะสังโฆนาโตตาโลมะมังเตโสตมานุภาเวนามาโลกาสังลาพันตุมาภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ ภาเวนัสทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ดับเทียน อันนี้ย่อม คนเฒ่าตัวเนี่ย พิเศษ ทางคณะสงฆ์เป็นให้จัด จัด
นาเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาปิตุคุณังอาหังวันทามิ อุปัชฌาอาจาริยคุณัง อาหังวันทามิ อันทามิยังพันเต อาวุสามะ พาหุ